หุยข้างหน้ามีอะไรอุ้ย เลข8บักย่างสวยหันหน้ามาเร็วๆๆ เขาหันหน้ามาโอ้แม่ท่านใดไม่ได้ดูไลฟ์นี้เสียใจนะคะ เนี่ย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาเลยจ้ะ ฮึบ สวัสดีจ้า เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้เสียงปีปีปลายลมแม่ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel
น้ำให้เล็กน้อย
เอาละเอาละเอาละ ตัวป่วนตัวป่วน ปากเขี้ยวอีหยังจุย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 อยู่
มังนัด
สูงละเด้นี่ออกได้แท้ ออกได้แท้แน่นอน
ไม่ดันแก้มือเจ้าเลย
เฮ้ยฮึดฮึดเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดาบอยู่ดอก
แสบนะ แสบนะเราเนี่ย สงสัยอยากได้สอยขาแล้วนี่แต่ว่าปีนหลัวปันนี่ล่ะ แม่นบ่ อยากได้สอยขาแล้ว ยำจุยจุยอยู่ หุยข้างหน้ามีอะไรอุ้ย เลข8บักย่างสวยหันหน้ามาเร็วๆๆ เขาหันหน้ามาโอ้แม่ท่านใดไม่ได้ดูไลฟ์นี้เสียใจนะคะ เนี่ยอุ้ย สาวใบข้าวให้โชคแล้ว ตาดีได้ตาลายเสีย มีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้าน <laughs> มีทีเมืองใดขายเบิด <laughs> แล้วก็พากันไปอยู่วัด
ไปอยู่วัด
<laughs> แม่นบ่เด็กน้อย <laughs> เออเออเฮ้ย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 พี่แพนด้าเพิ่นปอกข้อหาย เอาปอกข้อไปไว้ใส่แพนด้า แพนด้าเอาปอกข้อไปไว้ใส่บอกมาเดี๋ยวนี้ มึง โอ้ผู้บ่าวใหญ่กาแฟกำลังเดินมา ว่ากันเอาไปถิ่มไปใส่เนาะเฮ้ยอยากออกมาเล่นกับเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่มาเล่นกับหนูหน่อย หายเร็ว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  มึงหักอีกซะเนาะใหม่เนาะ มาเหลือเนาะใหม่เนาะเออ พี่กาแฟมาแล้วเออ กาแฟบอกผู้ใดสิออกมาวะ ผู้ใดสิดื้อออกมา <laughs> มือหน่อยๆอยากเล่นให้เขา แพนด้าเข้าไป พระเอกไง
กาแฟได้ใส่ปอกข้อแล้วบ่อยาก
เฮ้ยเฮ้ย เออ อยู่
มักหลาย
น้องไม่ได้ไปใส่ดอก มาเฝ้าไว้เด้อมาเฝ้าหน้าประตูไว้บ่ซั่นเด็กน้อยปีนออกได้นี่ ปีนออกมานี่พุ่น ต้นกล้วยพุ่น บ่ถูกกันกับต้นกล้วยเด้นี่ แม่นบ่ คูลูคูลูคูลู เอาหยำบักนัดคือบ่เห็นคายออก อุ้ยสวยมากเลยมองในโทรศัพท์ยิ่งชัดนะเนี่ย เฮ้ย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  เจ้าแม่หลอด ปวด ปวด เออเสียงเบรกรถ อื้อหือไงงง
คนไงงงได้
สั่งเอฟเฟกต์แล้ว อื้อหือ เอ๊ะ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 แปดหยังละล่ะบอกแม่เบิ้ง มันคือมาให้ตัวเดียว <laughs> เสียวตัวใดมาใส่บัดนี้สิบ่ได้ไล่ตั้งแต่1ฮอด0พุ่นติ <laughs> ฮะ สิบ่ได้ใส่ตั้งแต่0ฮอด1พุ่นติ
87 87
โอ้
7 เดือนเนาะ 88 87
7 เดือนติ
7 เดือนก็8 เดือนแล้วสี่อย่าง8
87 88ย่าง8 เดือนแล้ว วันที่15นี้ก็8 เดือน เออคืออยู่ได้ละเนาะ เดี๋ยวสิไปหาก่อน โอ้ยเพิ่นไปเล่นน้ำหม่องสายยางหัวแม่เพิ่น สายยางมันรั่วนั่นน่ะ โอ้น้ำตกน้ำตกปวดอ่ะ โอ้ยบ่แม่นล้างออกละติหน้าผาก หือ เอาเห็นออกละติอุ้งล่ะว่าดะมือหน่อยเพิ่นคั่ว หันหน้ามาดูออกไป ขาว โอ้ยออกแล้ว <laughs> ถึกน้ำหน้าด่างเลย <laughs> นี่ใบอีกละตินั่นฮะ ใบอีกแล้วตัวใดล่ะนั่น น้ำขีดอยู่นั่นหน้าด่างเบิกเกิกอยู่นั่นเออ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย กินเล่นหรือกินอีหลีเยอะค่ายนั่น
เดี๋ยวแดดออกแล้วฮ้อนแล้ว
อิ่มละเด้นั่นปล่อยเลย แน่ผัดดึงไว้ขึ้น ไปอาบน้ำแล้วลูกไป อาบน้ำล้างหน้าก่อนเร็วตื่นนอนอาบน้ำหรือยังคะ เฮ้ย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 หนูนี้น้ำอ่ะน้ำนี้หนูเฮ้ยเฮ้ย น้ำยังขึ้นไหลคอยแท้ อามผดนี่ขาบน้ำ แต่ว่ากินน้ำมือบ่ทันเป็นนะบ่ทันหูตักใส่ปาก โอ้ยปุ่นบอกแม่บี้แน่ฝ้าวเอาน้องให้พ่อเติงแน่เด้อพ่อเติงอยากเลี้ยงน้องแล้ว พี่เลิศอยากได้น้องแล้ว แม่บีสิไปหาผู้บ่าวอีกแล้วปุ่น บ่แม่นต้องเปลี่ยนควันพาไปหรอวะนี่บ่คือบ่คือ
มาอาบน้ำก่อนนี่ประตูตัวนี่ อันนี้ ฮัลโหล
ตัวน้อยๆนี่อาบน้ำบ่ฮู้แล้วเด้นี่ บ่แม่นว่าตัวน้อยไม่ใช่ว่าตัวน้อยนี่อาบน้ำแป๊บเดียวนะ
อาบน้ำให้ข้างในก่อน หันตูดมาหันตูดมา
พ่ วนอาบน้ำบ่ฮู้แล้วจักเทื่อ
หันตูดมา
โอ้โห หันตูดเออหันตูดเออ ดากโด่ง
รถไถมา
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เออ ก่อนอึแม่ตายแม่ เออ เป็นตาตีเถอะพูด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 อะเอามันบ่ไหลกะกระดึบเอาเอาเอา <laughs> โอ้ย โอ้ย ไงง่องเลยนะ โอ้ยจักจังใดดอกเนาะผู้หนึ่งอาบให้ผู้หนึ่งกระทาแป้งนะมันสิเหลวเป็นบ่เว้ยพุ่นพุ่น
เล็บขาดขึ้นเขา
เอ้ย
ของปกขึ้นเขา
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ หูวิธีขึ้นอีกนะคุกเข่าฝ่าวแลนขึ้นไป ลอยออกตดลอยออก <laughs> มวนเขาเลยบัดนี้ สนุกเขาแหละ เอ้เอ้ เฮ้ยตาใครแป๋วแป๋วนี่ ตาผู้ใดแป๋วแป๋วนี่เฮ้ยเฮ้ยกงโกะกงกุยโอ้ยโย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถไถโอ้ย โอ้ยเขียดตัวนี่เขียดน้อย จับหักขาแต่แม่ เอาไปต้มเลยนี่ เออผุ่นพ่อเขาไปแล้วเร็วๆเร็วๆลุกลุกเอาขี้ตมไปทาเลย ไปเลยเอาขี้โคลนไปทาเลย พูดอะพูดอะเอ้ยฉลาดหูวิธีขึ้น <laughs> งายตึมซะเนาะ เอ้ย ว้าย ไปแล้วนะไปแล้วนะ เออผู้ใดเอาอ่างหนูขึ้นเออ เอาลงมาเถอะแม่ เอาอ่างหนูลงมาเถอะแม่ <laughs> บ่ต้องเอามาท่าแม่เด้อ บ่อยากได้ปานใดเด้อขี้โคลนนี่เด้อ นี่ <laughs> อ้า <laughs> อุ้ยเล่นก็มาเล่นอยู่แต่น้ำปากอ่าวเด้
ไปเล่นมากสิหลอดออกเลย
ลอยออกมาแห้งเนาะ คึกเนาะ พูดอะ
เอาน้ำไปซื้อด้วย
วาย ก็น้ำให้พี่ปีแล้ว นั่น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  น้อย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 สิหลอดออกได้เด้นี่ เอ้ย ไม่ซ้ำนี่เอาบ่อยู่ละเด้อ โชว์ท่าเด็ดเบิ้ง ไหมีท่าเด็ดบ่โชว์เบิ้งไหนท่าเด็ดโอ้นี่ตีท่าเด็ด โอ้นี่นะท่าเด็ดนะโอ้บรึด <laughs> นี่แหละท่าเด็ดของหนูติ โยโย่ คันใหญ่เลยบัดนี้โดนน้ำแล้ว โอ้โอ้โอ้ใส่เกียร์ถอย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โย่ เอาคาดลงเขาเออคาดลงเขา เออคาดลงเออ <laughs> สั่งได้ปั่นก๋วยเตี๋ยว <laughs> พูดอะ โอ้โห เออแม่กับพ่อแม่เอา เล่นลงไป งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะบ๊ายบายจ้า เฮ้ย เฮ้ย เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆแน่บอกสวัสดีค่ะจังได้นอนต่ำเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูกจ้าหันหน้ามาตั้งพี่ อุ้ยเบิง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  ทานังจ้าสวยๆก่อนวาย เออหือผมไก่เนี่ยกำลังยาวเลย เอ๋